เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Realme Narzo ยี่สิบ Narzo 20A และ Narzo ยี่สิบ Pro สามรุ่นพร้อมกัน เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Realme Narzo ยี่สิบ Narzo 20A และ Narzo ยี่สิบ Pro สามรุ่นพร้อมกัน ล่าสุดทาง Realme ประเทศอินเดียได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนในซีรีส์ Narzo ยี่สิบ ออกมาทั้งสามรุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่มีทั้ง Narzo ยี่สิบ Narzo 20A และ Narzo ยี่สิบ Pro นั่นเองครับ โดยสมาร์ทโฟนตระกูล Narzo เป็นซีรีส์ที่สานต่อมาจาก Narzo สิบ ที่เคยเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เรามาดูสเปคกันทีละรุ่นกันเลยนะครับ เริ่มกันที่รุ่น Realme Narzo 20A กันก่อนนะครับ เป็นรุ่นที่ล่างสุดในซีรีส์นี้ครับ โดยมีดีไซน์คล้ายกับรุ่น Narzo สิบ เอ ที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังสามตัวที่เรียงกันในแนวตั้ง และมีติ่งทองหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้าอีกด้วยครับ หน้าจอมีขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกหกห้า แรมมีให้เลือก สามกิกกับ สี่กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สามสิบสองกิกกับ หกสิบสี่กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ Black and White ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์เรโทรความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ โดยเลนส์สองตัวหลังมีหน้าที่เป็นแค่ตัวช่วยในการปรับฟิลเตอร์เท่านั้นครับ มีช่องใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot คือใส่ได้ สอง ซิมกับอีกหนึ่ง Micro เอส ดี card ครับ มีพอร์ตแบบ Micro ยู เอส บี มีทั้งหมดสองสีคือสีเทาและสีน้ำเงินครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟนรุ่น Realme Narzo ยี่สิบ เอ มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สามกิก รอม สามสิบสองกิก ราคาอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท รุ่นแรม สี่กิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันห้าสิบ บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดีย วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ ส่วนประเทศอื่นยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มาต่อกับสเปคของรุ่น Realme Narzo ยี่สิบ กันเลยนะครับ หน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี มีติ่งทองหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า ความละเอียด แปดล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ให้แรมมาที่ สี่กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่กิก กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก เพิ่มความจำได้ด้วย Micro เอส ดี card ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ตัวรองเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีคือ สีเงินและสีฟ้าอ่อนครับ ให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ผ่าน ยู เอส บี พี ดี และรองรับการทำ Reverse Wireless Charging ชาร์จอุปกรณ์อื่นแบบไร้สายได้อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Realme Narzo ยี่สิบ มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สี่กิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท รุ่นแรม สี่กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพัน บาทครับ มาถึงรุ่นพี่ใหญ่รุ่นสุดท้ายในซีรีส์แล้วครับ กับรุ่น Realme Narzo ยี่สิบ Pro ที่มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี พร้อมค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Helio จี เก้าสิบห้า แรมให้เลือก หกกิกกับ แปดกิก ส่วนรอมมีให้เลือก หกสิบสี่กิกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก มีกล้องหลักทั้งเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ Black and White ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบ Punch Hole ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือที่อยู่บนปุ่ม power มีทั้งหมด สอง สีคือ สีดำและสีขาวครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ Smartphone Realme Narzo ยี่สิบ Pro มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หกกิก รอม หกสิบสี่กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หกพันสี่ร้อย บาท รุ่นแรม แปดกิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปดกิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ บาทครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดีย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ ส่วนประเทศอื่นๆ คงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ